โรงแรมร้าง เงียบสงัด กลางใจเมืองเก่า มีโรงแรมโบราณหลังหนึ่งตั้งตระหง่านท่ามกลางตึกสมัยใหม่ แม้จะผ่านกาลเวลานานกว่า 70 ปี แต่ตัวอาคารยังคงความงดงามแบบยุคเก่า ด้วยสถาปัตยกรรมอาร์ตเดโค ประตูไม้แกะสลัก หน้าต่างกระจกสี และระเบียงเหล็กดัดลายอ่อนช้อย แต่ชื่อเสียงของโรงแรมกลับเต็มไปด้วยคำร่ำลือเรื่องผีสิงนภานักข่าวสาววัย 29 รับข่าวลือเกี่ยวกับโรงแรมแห่งนี้ และตัดสินใจไปสำรวจเพื่อทำรายงานพิเศษ แม้คนรอบข้างจะเตือนว่าโรงแรมปิดมานานแล้ว และมีคนเข้าไปแล้วไม่กลับออกมานภาก็ยังมุ่งมั่นเพราะอยากได้เรื่องเด็ดๆสำหรับคอลัมน์ของเธอ ทันทีที่นภาก้าวเข้าไปในล็อบบี้ เธอสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกอันไม่ธรรมชาติ แสงสลัวลอดจากกระจกสีทำให้พื้นกระเบื้องเป็นเงาเงียบเหงา ฝุ่นหนาปกคลุมเฟอร์นิเจอร์ไม้ขนาดใหญ่ เสียงเอี๊ยดอ๊าดของประตูและพื้นไม้เหมือนดังตอกย้ำความเงียบ นภายกกล้องถ่ายภาพ ไล่สายตามองรอบๆล็อบบี้ ตรงโถงกลางมีบันไดวนสูงขึ้นสู่ชั้นบน เสียงลมรอบอาคารพัดกระจกให้สั่นทำให้เกิดเสียงหวีดหวิว เธอสะดุ้งแต่ยังคงเดินเข้าไปสำรวจ ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆบนบันได แต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นกลับไม่เห็นใคร เงาสะท้อนของตัวเธอเองบนบานกระจกเก่าเต็มไปหมด แต่บางครั้งก็เหมือนเห็นร่างคนสูงโปร่งยืนอยู่ด้านหลังเธอ เธอกลืนน้ำลายฝืดๆ ก่อนจะคิดว่าเป็นจินตนาการ เมื่อขึ้นไปถึงชั้น2นภาพบห้องพักหมายเลข 207 ประตูยังปิดอยู่เหมือนใครเพิ่งปิดไป แต่ฝุ่นบนพื้นก็ไม่มีร่องรอยเท้าใดๆ ข้างในห้องมืดสนิท เธอค่อยๆ ดันประตูเบาๆ กลิ่นอับชื้นและกลิ่นไม้เก่าฉุนเข้าจมูก ทันใดนั้น ประตูปิดลงอย่างแรงข้างหลัง เสียงกุญแจกระแทกดังสนั่นนภากลืนน้ำลาย พยายามดันประตู แต่เหมือนมีแรงดึงจากด้านใน เธอก้าวเข้าไป และเห็นเตียงเก่าผ้าห่มพับเรียบร้อย แต่มีรอยฝีมือใครบางคนวาดเป็นสัญลักษณ์บนผนัง ร่างเล็กๆ แวบหนึ่งเคลื่อนจากมุมห้อง เงาที่มองไม่ชัดเหมือนผีสาวในชุดวินเทจ พอเธอเอื้อมมือจะหยิบกล้อง เงานั้นก็หายไปทันที เสียงหัวเราะเย็นเยียบก้องในหัวใจ เธอก้าวถอยหลังแทบล้ม สติแตกนภาตัดสินใจสำรวจต่อไปจนถึงห้องอาหารเก่า โต๊ะเก่าคราบน้ำชาและถ้วยกระเบื้องเต็มไปหมด แต่บนผนังติดภาพผู้คนหลายชุดเหมือนเป็นพนักงานและแขกเก่า แวบหนึ่งดวงตาในภาพเหมือนมองตามเธอ ทุกครั้งที่เธอขยับกลับมีรอยยิ้มประหลาดเพิ่มขึ้นในบางภาพ และแล้วเธอก็ได้ยินเสียง เสียงฝีเท้าเรียบๆไล่ตามหลังเธอ พอหันกลับมองกลับไม่เห็นใคร แต่ประตูทุกบานบนชั้นสองเริ่มเปิดปิดเองราวกับถูกมองเห็นนภารู้ทันทีว่าเธอไม่ใช่คนแรกที่มาที่นี่ และคงไม่ใช่คนเดียวที่ยังอยู่ในโรงแรม ด้วยใจสั่นเธอตัดสินใจกลับลงบันได แต่ระหว่างทางบันไดเหมือนยาวและคดเคี้ยวมากขึ้นกว่าปกติ เธอได้ยินเสียงกระซิบเป็นชื่อเธอ นภา นภา เสียงเรียกดังติดๆกันไม่หยุด เธอก้าวถอยหลังแทบล้ม สติแตก พอเธอวิ่งถึงล็อบบี้ ประตูใหญ่ปิดเองอีกครั้ง แต่ครั้งนี้บานกระจกในประตูสะท้อนเงาของผู้คนหลายร่าง ยืนเรียงรายมองตรงมายังเธอทุกคนนภาหันหลังวิ่งออกทางหน้าต่างด้านข้าง พุ่งออกสู่ถนนในที่สุด รุ่งเช้านภาโทรหาบรรณาธิการเพื่อส่งรายงาน แต่กล้องในมือกลับไม่มีภาพใด ๆ เลย นอกจากภาพสะท้อนของโรงแรมว่างเปล่า ราวกับเธอไม่เคยเข้าไปในนั้น โรงแรมโบราณยังยืนนิ่งสงบเช่นเดิม แต่บางครั้งคนที่ผ่านไปมา บอกว่าพวกเขาเห็นแสงไฟสลัวในหน้าต่างชั้นสองและเงาคนเดินอยู่นภารู้ดีว่าเธอรอดมาได้เพียงครั้งเดียว แต่โรงแรมโบราณยังรอผู้กล้าคนต่อไปที่จะเข้าไป และใครจะรู้เงาเหล่านั้นอาจกำลังเฝ้ามองคุณอยู่เช่นกัน